สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพารวยเด้อค่ะ ฟ้าพารวยกับสิพาพี่น้องมาเอาแนวทาง ปู่ศูนย์เก้าเนาะค่ะ ปู่ศูนย์เก้านี่งวดว่างหันเพิ่นให้เด้อค่ะถูกศูนย์เก้าเนาะค่ะ ก็เลยสิตั้งชื่อเพิ่นว่าปู่ศูนย์เก้าแต่เพิ่นบอกถูกมาสองสามงวดแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าฟ้าพารวยได้พี่พาพี่น้องมาเอาแนวทางเป็นงวดแรก ก็เลยตั้งชื่อปู่ว่าศูนย์เก้าเด้อค่ะ อันนี้เป็นเลขงวดที่ผ่านมาของปู่เด้อค่ะ ศูนย์เก้าก็เข้าเต็มๆเนาะค่ะ พี่น้องคะ ปู่ให้ถูกหลายคนเด้อค่ะ ชาวบ้านนำในหมู่บ้านถูกหลายหมื่นปู่ว่า เลขของปู่บอกนี่ชาวบ้านก็ได้มาสร้าง ปูพื้นซีเมนต์ให้ปู่เด้อค่ะ ให้ปู่อยู่สะดวกสบายมากขึ้นก็ตรงนี้เด้อค่ะที่ชาวบ้าน เพิ่นมีจิตศรัทธาเพิ่นมีโชคกับปู่ถูกถูกรางวัลกับปู่เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้รวบรวมจิตศรัทธาเงินสมทบทุนมาเฮ็ดมาสร้างให้ปู่มาปูพื้นซีเมนต์ให้ปู่อยู่สะดวกสบายเนาะค่ะ ให้เบิ่งนำกัน หากะปูแล้วมื้อวานนี้ปู่ว่า ปู่เพิ่นบ่สะดวกสิให้สัมภาษณ์เด้อค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าถ้าเพิ่นสัมภาษณ์แล้วเลขเพิ่นจะบ่เข้าเพิ่นว่า แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ปู่เพิ่นก็ให้แนวทางกับ เอฟ ซี แฟนช่องคือเก่าค่ะ ฟ้าพารวยจะให้เบิ่งเด้อค่ะ เลขของปู่ว่าเข้ามาจักงวดแล้วปู่เฮ็ดสถิติไว้อยู่ อันนี้เป็นสถิติของปู่เด้อค่ะ เลขของปู่เข้ามาตั้งแต่งวดห้าแปดค่ะพี่น้องคะ เข้ามาตั้งแต่งวดห้าแปดกับศูนย์เก้าเนาะค่ะ ก็เป็นสองงวดแล้วเนาะค่ะ งวดต่อไปก็เป็นงวดที่สามค่ะ พี่น้อง งวดที่สามของปู่กะฝากพี่น้องพิจารณาเลขที่ฟ้าพารวยจะแนะนำเสนอให้พี่น้องไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ ว่าเลขของปู่ศูนย์เก้านี่ถูกอกถูกใจ เอฟ ซี แฟนช่องบ่เลขของปู่ก็บ่หลายคู่เนาะค่ะ เลขของปู่ศูนย์เก้าบ่หลายคู่เด้อค่ะ เพิ่นสิให้มาเทื่อละสี่ห้าคู่สองสามคู่แล้วแต่งวด ว่าปู่จะเฮ็ดสูตรออกมาได้จักโตค่ะ สูตรนี้ปู่ว่าถูกมาสองงวดแล้วเด้อค่ะ พี่น้องคะศูนย์เก้าคนในหมู่บ้านได้หลายหมื่นเด้อค่ะ เอาเพื่อเป็นการบ่ให้เสียเวลาเนาะค่ะ ก็เลยสิพาพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมาเบิ่งเลยเด้อค่ะว่าเลขของปู่คือตัวใด นี่เด้อค่ะพี่น้องคะเลขปู่ศูนย์เก้าของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้า ปู่ก็ให้แนวทางกับ เอฟ ซี แฟนช่อง เลขวิ่งบนล่างปู่ให้หกสองเด้อค่ะ ปู่ก็มีเลขประกบที่หนึ่งหกหกสองเด้อค่ะพี่น้อง ปู่จับคู่ให้แค่สามคู่เด้อค่ะ มีหกสองมีหนึ่งหกกับสองหนึ่ง มีเด่นก็คือสองหนึ่งกับหกสองเด้อค่ะหนึ่งหกคือเลขรองเด้อค่ะ เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไปหา หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ในงวดนี้ เลขของปู่ก็บ่หลายคู่เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคนงบหน่อยเด้อค่ะก็ฝากพิจารณาเลขของปู่นำเด้อค่ะ อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะ พี่น้องคะเพื่อเพื่อบ่ประมาทเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณเด้อค่ะ ในการรับชม การลงทุนก็มีความเสี่ยงเด้อค่ะ ใช้ดุลพินิจคิดดีๆเด้อค่ะ ก็ขอขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ ที่เมตตา มอบสูตรหวยคำนวณให้กับ เอฟ ซี แฟนช่อง ได้ไปเสี่ยงโชคกันในงวดนี้เด้อค่ะ สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้า พี่น้องคะ ถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าพารวยในเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจ ไปตามหาแนวทางสูตรหวยคำนวณแม่นๆอาจารย์ดังๆ ความฝันดีๆให้กับ เอฟ ซี แฟนช่อง ได้เสี่ยงโชคกันเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องโชคโชคมันหมานเด้อค่ะ ถืกรางวัลใหญ่ๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเด้อค่ะ แนวทางของปู่ก็ถืกมาแล้วเด้อค่ะ ติดต่อกันสองงวด งวดนี้ก็เป็นงวดที่สามก็บ่แน่คือกันเนาะค่ะ งวดที่สามของปู่เพราะว่าเลขปู่ให้สามคู่นึงเด้อค่ะ พี่น้อง เลขสามคู่นึงเนาะค่ะ ถ้าถืกอกถืกใจ เอฟ ซี แฟนช่องบ่คะเลขสามคู่ของปู่ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สิให้ไปเบิ่ง วิวในวัดของปู่เนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใด คนนำหมู่บ้านก็ถูกหลายหมื่นเนาะค่ะ ก็เลยได้ปูพื้นซีเมนต์ให้ปู่ ก็สิพาไปเบิ่งวิวเนาะค่ะ อันนี้กุฏิของปู่ที่ปู่อยู่นั่นแหละค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่เพิ่นก็มักปลูกต้นไม้เด้อค่ะ
ของปูนะคะเบิ่งนำกันแล้วนะคะเนาะ
ปู่เพิ่นก็มักปลูกต้นไม้นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆของกุฏิของปู่เด้อค่ะ
ไอ้ถึงใช่เด้อค่ะพี่น้องคะไอ้ถึงใช่เอ้ย
อันนี้ก็เป็นกุฏิของปู่ ปู่เพิ่นมักปลูกต้นไม้เนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะเนาะไอ้ถึงใช่
ค่ะ
ไอ้ถึงใช่งวดที่ผ่านมาเรียกเพิ่นเขาเด้อพี่น้องเพิ่นบอกศูนย์เก้า
ไอ้เครื่องใช้มาอยู่กับปู่เด้อค่ะ มากวาดมาทำความสะอาดบริเวณลาน
ศูนย์หกกับศูนย์เก้านะคะเพิ่นมาอยู่น้ำปูนะคะเนาะนี่ เรียกเพิ่นกับเขานะคะเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดไม้กวาดขายได้นี่พี่น้อง
เฮ็ดไม้กวาดขายอันละสามสิบบาทว่าซั่น
เพิ่นว่าเฮ็ดไม้กวาดขายอันละสามสิบบาทว่าซั่นพี่น้องเฮ็ด
นี่เด้อค่ะ ไอ้เครื่องใช้เพิ่นก็มาอยู่กับปู่อยู่วัดเด้อค่ะ เพิ่นมาทำความสะอาดซอยปู่ มามื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังนะอ้ายเครื่องใช้
อืมกวาดตาด
กวาดตาดก็เฮ็ดหยังแหน่
นี่ เพื่อ
กว
ความสะอาด
อ๋อทอมาคุมื้อตั่วเนาะ
มาสมือ
ค่ะ
โอเคอันนั้นเฮาได้ แปดนาทีกว่าเนาะบ่ต้องเปิดดอกคลิป
ไอ้เครื่องใช้ก็มาอยู่กับปู่นี่ล่ะค่ะ ปู่เพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์ก็บ่เป็นหยังค่ะ ปู่เพิ่นก็ให้แนวทางกับ เอฟ ซี แฟนช่องคือเก่า มาแต่แต่จักโมงแต่เช้าพุ่นบ่นี่
เออโมงเช้า
โอ้ เอาพี่น้องคะนี่คือบรรยากาศของวัดปู่ศูนย์เก้าเด้อค่ะ ทางช่องก็เป็น เพียงแนวทางเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางฝ่าผ้ารวยก็เป็นคลิปแรกเด้อค่ะ ที่มาตามเอาแนวทางของปู่ศูนย์เก้า ถ้า เอฟ ซี แฟนช่องเมตตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับฝ่าผ้ารวยในเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจเด้อค่ะ ไปติดตามหวยคำนวณอาจารย์ดัง ๆ ให้กับ เอฟ ซี ได้ไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ ขยันเนาะ ไอ้เครื่องใช้อันบายบาย เอฟ ซี แฟนช่องแน่ บายบายแน่เร็ว
บ๊ายบาย
โชคดีแน่เร็วๆบอกเพื่อนให้โชคดีถึกเลข
อืมอืม
เอาเร็ว
อืมพอดีเด้อ สึได้ฝึกเรียกแล้วเลย
อ่าขอบคุณไอ้เครื่องใช้เด้อค่ะ กับขอบพระคุณอาจารย์หลาย ๆ ที่มอบแนวทางที่เพิ่นมีเมตตา
ได้หลาย
มอบสูตรหวยคำนวณแนวทางให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องค่ะเอาคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ